ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแคทจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ ที่บอกได้เลยว่าเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะ ใครก็สามารถกินได้นะคะ โดยที่ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเขาจะช่วยเราทั้งในเรื่องของความสูงนะคะ ไม่พอค่ะยังช่วยในเรื่องของผิวพรรณของเรานะคะ และที่สำคัญนะคะ ยังช่วยในเรื่องของการสร้างภูมิต้านทานที่ดีให้กับร่างกายของเราอีกด้วยค่ะ จะเป็นอะไรนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์นะคะที่แคทจะมาแนะนำในวันนี้นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้นั่นเองค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์จากบริษัท Good Health นะคะ Naturally from New Zealand นั่นเองค่ะสำหรับตัวที่แคทถืออยู่นี้นะคะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Pure Colostrum นั่นเองค่ะ ลักษณะนะคะก็จะเป็นผงๆนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ วิธีรับประทานก็ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่ผสมน้ำแล้วก็ดื่มค่ะ โดยที่ผู้ใหญ่นะคะทานวันละหนึ่งช้อนชา เด็กทานวันละครึ่งช้อนชานะคะ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อวันนั่นเองค่ะ โดยที่ colostrum นะคะ เป็นน้ำนมของแม่วัวหลังคลอดไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่น้ำนมเนี่ยจะมีคุณสมบัติในการเสริมสร้างภูมิต้านทานได้ดีที่สุดนั่นเองค่ะ โดยที่ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าคุณสมบัติหลักๆของเขาเยอะมากนะคะ เพราะตัวเนี้ยเขาช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลในร่างกายแล้วก็สร้างภูมิต้านทานด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะยังช่วยรักษาและป้องกันภูมิแพ้ต่างๆอีกด้วยค่ะ รวมถึงบำรุงแล้วก็รักษาผิวพรรณของเรานะคะ นอกจากนี้นะคะ จุดเด่นเลยคือเพิ่มอัตราการเจริญเติบโตและการสร้างเซลล์กระดูกอ่อนนะคะ มีผลทำให้สูงขึ้นได้อย่างปลอดภัยนั่นเองนะคะ โดยเขาจะเข้าไปเพิ่ม growth factor ซึ่งเป็นตัวเดียวกันกับตัว growth hormone นั่นเองค่ะ ทำให้เรานะคะมีความสูงที่เพิ่มได้เร็วขึ้นเข้าไปอีกนั่นเองค่ะ ค่ะ ง่ายๆใช่ไหมล่ะ เพียงแค่ชงแล้วก็ดื่ม ชงแล้วก็ดื่ม เพียงเท่านี้เราก็จะมีส่วนสูงที่สูงขึ้นนะคะ มีผิวพรรณที่ดีแถมยังมีภูมิต้านทานร่างกายที่แข็งแรงอีกด้วย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะคะ ที่แคทเลือกรับประทานเพราะว่าตัวเนี้ยจะช่วยรักษาอาการภูมิแพ้ของเรานะคะ ให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ โดยที่ตัวเนี้ยเขามียอดขายมาหลายพันกระปุกมาก แล้วก็เป็นการนำเข้ามาจากนิวซีแลนด์นะคะ โดยที่ตัวเนี้ยมีทั้งอย.เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังมีมาตรฐานการผลิต จี เอ็ม พี อีกด้วย เห็นไหมล่ะว่าน่าลองสุดๆไปเลย สำหรับวันนี้นะคะ แคทก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ ใครที่อยากมีส่วนสูงที่เพิ่มขึ้น มีผิวพรรณที่ดีรวมถึงภูมิต้านทานที่แข็งแรงนะคะ ต้องตัวนี้เลยค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Pure Colostrum จากบริษัท Good Health นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้แคทขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ